เดี๋ยวผมจะโชว์เบรกลมให้ดูนะครับนะ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Truck Simulator USA นะครับ Revolution นะครับเป็นเกมแนวพ่วงแม่ลูกอีกเกมหนึ่งนะฮะ จะเรียกว่าเทรลเลอร์แม่ลูกก็ว่าได้นะครับเป็นเทรลเลอร์ที่มีหางด้วยนะ อเมริกาก็ขับกันนะฮะเทรลเลอร์มีหางเนาะอันนี้คือแม่ลูกนะครับน่าจะมีลูกหลานด้วยนะ นะเป็นเกมขับรถบรรทุกสไตล์อเมริกานะครับที่ผมเคยเล่นเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่คือเสียงเครื่องนะไปเลย มีรอบตัดด้วยมีควันด้วยนะครับทุกคนโอ้เกมนี้มีควันด้วยนะ ไป ในรถประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศในรถเนาะ นอ มีเบรกลมไหมนะ อันนี้เบรกลมนะฮะ ขับตรงไปเลย เป็นเกมแนวพ่วงแม่ลูกที่ผมเคยเล่นมา2 ปีที่แล้วนะ โอ้ย มีหลายมุมมองนะครับเกมนี้นะ เป็นเกมแนวขับรถบรรทุกแบบอเมริกันนะครับเป็น American truck นะก็จะมีรถหลายๆรุ่นเช่นกันนะครับอย่างเช่น Kenworth K100 นะครับนะหรือไม่ก็ นะ Kenworth อะไรวะ ชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรแล้วว่าจำไม่ได้นะ Kenworth นี่แหละ K100 แล้วก็ มันไม่บอกชื่อรุ่นนะทุกคนผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ Kenworth Legend นะ RT Legend ป่ะRT Legend 1999 จำได้ นะครับไม่ใช่ R Ranger Renovate นั้นไม่คนละเกมนะครับนะ น่าจะเป็น RT Legend 199 นะฮะ RT Legend นะครับของคันนี้เนาะ เป็นรถหน้ายาวที่มีแบบ4 ล้อนะเห็นไหม พ่วงยาวมากเลยนะโอ้ขึ้นสะพานแล้วตอนนี้นะครับ กดแต่ได้ไหมกดแต่ได้ไหมเนี่ย นี่เสียงแต่นะครับ
A lot of rain lately. My truck is getting dirty.
คันนี้ผมแต่งเครื่องสุดเลยนะ ทุกอย่างแต่งสุดหมดเลยนะครับคันนี้นะโอ้ แม่เป็นพวกแม่ลูกด้วยแม่ลูก เดี๋ยวครับข้างในกันเลยครับ รถไม่หลีกเรานะครับเราต้องแซงรถเองโอเคครับไปต่อเลยนะ แมปนี้นะครับก็จะจำลองมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีประเทศเม็กซิโกด้วยนะครับนะสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแคนาดานะครับ เกมนี้ก็มีด่าน adventure ด้วยนะครับนะไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันแล้วเนี่ย นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เก่าแก่มากนะครับของค่ายโอลิเฟกนะครับโอลิเวกนะฮะ ค่ายเกมชื่อดังเลยครับของรถบรรทุกเนาะ โอลิเวกก็ทำออกมาเมื่อปี 60 นะครับเป็นเกม simulator รุ่นแรกๆนะครับที่ว่าแบบมีระบบแบบอย่างเงี้ยระบบเมืองระบบวิ่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเกม simulator แรกๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยฝรั่งเอาฮิตมากเลยเกมเนี้ยตอนหลังมาก็ 6-7 ปีแล้วนะเกมก็อาจจะไม่ฮิตแล้วนะครับเพราะเป็นเกมเก่าเนาะ 6-7 ปีแล้วนี่กูชนมั่วเลย นี่คือทางภูเขานะฮะโอ้ ทางขวานะครับจะเป็นทางแยกเนาะให้เราเลี้ยวเข้าไป ในเมืองนะ เนี่ยครับทางนี้จะไปที่โรงไม้นะครับผ่านมาแล้วเมื่อกี้เนาะ map โรงไม้ก็จะเป็น map adventure อีก map หนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวผมจะโชว์เบรกลมให้ดูนะครับนะ นี่นะครับเบรกลมนะฮะ อย่างลั่นอ่ะเบรกลมนึกว่าเสียงท่ออ่ะ โอ้ยใกล้ถึงสามแยกแล้ว รีบๆเลยรีบๆ เลยเดี๋ยว
Time to clean my truck.
นะ แหวนโอ้ยชนอีกแล้ว ห้องขับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน เตรียมเลี้ยวขวาเลยครับเลี้ยวขวาไปเมืองไหนครับชิคาโก้ปะ เมืองชิคาโก้นะครับผมวิ่งงานไปชิคาโก้เนาะจากแคนาดานะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปครับไปเที่ยวจังหวัด เที่ยวหาดใหญ่มานะไม่ได้ลงคลิปเนาะ เที่ยวตรังมั่งเที่ยวหาดใหญ่มั่งชีวิตติดเที่ยวครับทุกคนเที่ยวบ่อยนะ เกมนี้นะครับก็จะมีปั๊มน้ำมันอยู่ทางขวานะครับนะ มันจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็จุดนอนแล้วก็จุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับเกมนี้นะครับมีรถ EV นะเห็นไหมสีฟ้านะรถ EV นะครับนะไอ้รถ EV ชาร์จรถ EV มันจะเป็นแบบราคาแพงหน่อยนะครับประมาณ 4-5 แสนได้นะครับเกมนี้รถแพงนะ แต่ก็ว่าวิ่งงานได้เยอะเหมือนกันนะวิ่งงานได้ทีประมาณ ถ้าไกลหน่อยก็
Almost there.
2-3 หมื่นอะ ถ้างานธรรมดาก็ได้เป็นหมื่นนะครับนะ ก็เหมือนรถ 300K แต่ 10K อย่างเงี้ยวิ่งได้ 10K แต่ไม่เหมือน trucker ครับ trucker วิ่งแบบ 10K ได้ RT Legend 1995 แล้วอะนะ เฮ้ย Kenworth K100 RT Legend 1999 เฮ้ย RT Legend 199 มันไม่ใช่ RT Legend แล้วแหละผมว่ามันรุ่นอื่นอ่ะจำไม่ได้แล้ว แต่จำไม่ค่อยได้นะKenworth K100 Kenworth นะเปล่า มันชื่อ Kenworth อะนะ Kenworth K100 น่าจะมันนะทุกคน ทางขวาครับนี่ใกล้ถึงงานแล้วนะ
Oh boy, they're after me.
เอ้ยโดนนายดักโดนนายดัก หยุดมอบตัว
You're busted.
จับไปเลยมีตังจับไปเลย เกมนี้เงินหนาครับอยู่ได้นะ อย่าลืมเลี้ยวขวานะครับ อย่าลืมเลี้ยวขวาตรงแยกหน้านะเดี๋ยวตีวงก่อนครับตีวงก่อน ไปครับไปก่อนครับไปก่อนครับเชิญครับ ไปก่อน ไปก่อนดิเอ้ยไปก่อนเร็วจะตีวง โอเคไปไปไปโอเคครับเดี๋ยวพร้อมตีวงฮะ ครับตีวงเข้าโค้งเรียบร้อยครับโอ้กลางคืนด้วย แหม่มืดจังเลย อย่าลืมเลี้ยวขวานะฮะแยกหน้า โอ้ยอย่าลืมเลี้ยวขวานะฮะ โอ้ยถนนอย่างแคบเลย อุ้ยสี่เลนบอกแคบ ถนนก็จะโค้งคดโค้งไปตามสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดกันเลยนะครับจอดออโต้ได้นะครับเกมนี้นะ แล้วประตูอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว ประตูอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวเข้าเลย เข้าไปเลยครับนี่ จอดออโต้เลยนะฮะนี่นะครับก็ได้งานนี้ 11,000 นะครับวิ่งไม่นานเนาะสามารถดูโฆษณาเพื่อเพิ่มตังค์ได้นะครับแล้วก็สามารถเติมตังค์นะครับเพื่อ unlock VIP และก็ลบยานพาหนะคันอื่นออกได้นะครับนะโอเคครับใครชอบคลิปในการรีวิวพ่วงแม่ลูกนะครับเกม Truck Simulator USA Revolution นะครับก็ฝากไลค์ subscribe เพื่อนด้วยครับสวัสดีครับบิ๊กเกิลก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับเราเริ่มลง
ลอกกายบางครา เวลา ลาอุ้งใจได้ไหมครับ รูปทรงแสงความหมายคือชายทั้งแทง เที่ยวอยู่ไม่แน่งไปใามประสา เดินตามรอยโป ใครๆก็รู้โปมีหลายอย่าง